Baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby.
สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ่นนิ่นนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำผมทรงนี้ให้ทุกคนชมกันนะคะ เป็นลอนคลายๆแบบนี้นะคะ ด้วยเครื่องตัวนี้เลยค่ะ LESASHA Auto Twist Hair Curler นะคะ เครื่องม้วนผมอัตโนมัติจาก LESASHA ค่ะ รุ่น แอล เอส หนึ่งสามหกหนึ่ง นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รุ่นนี้จะมีทัวมาลีนและ Argan Oil Infusion นะคะ ซึ่งจะช่วยถนอมเส้นผมและช่วยให้แกนม้วนผมลื่นขึ้น ทำให้ผมเราไม่พันกันด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะง่ายๆเลย กดปุ่มเปิดเครื่องทิ้งไว้นะคะ จะมีไฟกระพริบแบบนี้เนาะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมิ ตัวนี้เขาจะมีอุณหภูมิมาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็สองร้อยสิบนะคะ นุ่นจะใช้อยู่ที่ สองร้อยสิบ นะคะ ถ้าไฟแสดงสถานะเขานิ่งก็แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ขนาดของแกนตัวนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะทุกคน พอๆกับเครื่องลอนผมทั่วๆไปเลยนะคะ เป็นแกนมาตรฐานที่แบบผมสั้นก็ใช้ได้ผมยาวก็ใช้ดีนะคะ ตัวนี้เขาจะมีปุ่มม้วนอัตโนมัตินะคะทุกคน เป็นแบบ L กับ R นะคะ คือซ้ายกับขวา วิธีสังเกตก็คือเวลาเราใช้ค่ะ เราจะเอาเครื่องออกมาด้านนอกตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะม้วนออกอะ ปุ่มที่มันอยู่ชิดกับหน้าเราอะ ก็คือปุ่มม้วนออกนะคะ ย้ายมาฝั่งนี้ ปุ่มที่อยู่ชิดกับหน้าเราคือปุ่มม้วนออกนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจำปุ่มดูแนวการม้วนก็ได้นะคะ กดเล่นสนุกมากเลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ สายไฟเขาเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไม่ต้องกลัวสายไฟพันกัน แล้วก็สายไฟยาวถึง สาม เมตรเลยนะคะ สามารถเสียบปลั๊กไกลๆได้เลย กำลังไฟของตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสอง วัตต์นะคะ รองรับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ สามารถพกไปใช้ที่ต่างประเทศได้ อุณหภูมิเขาก็นิ่งแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนหยิบผมออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องแบบนี้เลยนะคะ สมมติว่าเราอยากให้เขาหมุนไปทางข้างหลังใช่ไหมคะ ก็กดแบบนี้ แล้วเราก็รอประมาณ หกถึงเจ็ด วินาทีนะคะ จนได้ยินเสียงเตือนดังขึ้น แล้วก็ค่อยๆปล่อยช่อผมออกมาค่ะ เนี่ยทุกคนมันก็จะได้ลอนผมแบบนี้เลย อันนี้ทำให้ทุกคนดูทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเก็บรายละเอียดพวกผมข้างใต้เนาะ แรกๆถ้าทุกคนยังไม่ชินกับเครื่องอาจจะมีการที่ผมติดบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าสมมติว่ามีผมแบบพันแกนนิดเดียวเนี่ย เครื่องเขาจะหยุดการทำงานเลยนะคะ คือแบบเครื่องปิดเลย ไม่ต้องกลัวแบบเอ้ยผมติดผมจะไหม้ อันนี้คือเขาก็มีระบบ safety ของตัวเครื่องนะคะ ง่ายมากๆนะทุกคนสะดวกมากๆสำหรับมือใหม่นะคะ เครื่องตัวนี้สำหรับใครที่อยากให้แบบช่อข้างหน้ามันสวอนเยอะๆก็เอาเครื่องใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็กดหมุนดู ถ้าสมมติว่าผมมันยังม้วนเข้าไปไม่ครบเนี่ย ทุกคนก็กดเรื่อยๆได้ เขาจะมีการหมุนรอบของเขานะคะ ไอ้นุ่นไม่ได้กดแช่นะเนี่ย เนี่ยกดหนึ่งครั้งเขาก็จะหมุนประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบลอนที่แน่นขึ้นนะคะสำหรับช่อหน้า จะเอาลอนแบบปลายผมอย่างนี้ หรือว่าจะเอาตั้งแต่โคนแล้วก็เลื่อนตัวเครื่องแบบนี้ได้เลยนะคะ นุ่นก็จะแบบสับวางผมช่อบนสุดนะคะ แล้วก็อยากให้เขาเป็นลอนเพิ่มนุ่นก็ใส่เพิ่ม อันนี้ก็คือลอนที่ได้จากเครื่อง LESASHA Auto Twist นะคะ มันจะได้ลอนแน่นๆแบบนี้เลย จริงๆ ถ้าทุกคนไม่อยากให้มันแน่นขนาดนี้ก็ไม่ต้องเอาค้างไว้นานเท่านุ่นก็ได้นะคะ รอให้เขาอุ่นๆแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาหวี อันนี้คือเรารอให้ลอนเขาคลายสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคน ลอนก็จะเริ่มเข้าร่องเข้ารอยของเขานะคะ เป็นแบบลอนคลายๆเนาะ อย่างหน้าม้าอย่างเงี้ย เราก็ใช้เครื่องหนีบผมปกติก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาน่าจะใส่เข้าไปไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะมีคลายระหว่างวันอีกนะคะ นุ่นชอบความโค้งของลอนเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ทุกคน คือก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็น How to นะคะ จากการที่เราลอนผมด้วยเจ้าเครื่อง LESASHA Auto Twist ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหารีวิวเครื่องตัวนี้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ จะไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ่นค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย